อ่ะก็ดูดตะกั่วแล้ว มันยังไม่ออกดีต้องงัดตรงหน่อยหน่อย อันนี้ตัดไฟแล้วนะครับ ไม่มีไฟเลี้ยงนะ อ่ะวันนี้ก็ ไม่ดอกไปไหนเนาะเดี๋ยว จะมาซ่อม อ่าเครื่องจีนให้ดู เครื่องที่สามไอ้เครื่องที่สองนะครับ คือห้าหกเจ็ดแปดเนี่ยมันไม่ทำงาน โอเค อันนี้ผมลองใส่ถ่านไปแล้ว เดี๋ยวลองดู ใส่ถ่านแล้วเนาะ ไฟไฟติด อ่าโอเค ไฟเข้านะครับ ลองกดรีโมท ห้าหกเจ็ดนะครับ ไม่ทำเลยนะ ห้าหกเจ็ด โอเค เดี๋ยวมาลื้อกันดู <coughs> อันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆ มาลองลื้อดูว่า อ่า มันจะเป็นเพราะอะไร อันนี้อาการคือไฟเข้าเนาะแต่กดสั่งงานไม่ได้ สังเกตนะครับ เอามาลองใหม่ ห้าหกเจ็ดแปด โอเค เดี๋ยวมาลื้อกันเลย อ่ะก็มาลื้อกัน โต๊ะมันจะรกๆหน่อยนะ โอเค ลื้อเลย เอาถ่านออกก่อน
Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, to hold the powers of the sun.
อ่ะรื้อรื้อวงจรชุดนี้ออกมา เดี๋ยวดูลองดูสวิตช์ไอสวิตช์ learning พวกนี้เสียไหม อ่ะเราลองดูว่ามันรับสัญญาณได้หรือเปล่า โอเค ลองดูครับ ก็ ไม่น่าจะเกี่ยว ผมว่าไม่น่าจะเกี่ยวที่เสาอากาศ เพราะว่าระยะใกล้ๆมันยังไม่ทำเนาะ ปกติต้องทำละ แม่ติดมั่งละ มา โอเค รื้อชุดนี้ออกมาเลยครับ รื้อออกมาดูก่อน โอเค รื้อออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ ดันออกมาเลย อ๋อ โอเค ตัวนี้เป็นรุ่นเก่าเนาะ ใช้ทรานซิสเตอร์แทน อ๋อ ทรานซิสเตอร์แทน อ่ะเดี๋ยวลองจ่ายไฟดู อ่า ก่อนอื่นมันต้องรื้อไอ้ตรงนี้ออกก่อน อาจจะยากหน่อย รื้อไอ้ชุด อ่า ชุดแท็บ แท็บสีดำแดงออกมาก่อน ให้เป็นแผงเปล่าๆก่อนเนาะ มา รื้อเลย หลอด power เนาะอันนี้เดี๋ยวลอง แข็งตะกั่วแข็งมากดูไม่ออก โดนกล้องไม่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  พอได้ นะเดี๋ยวเราให้ดูตัวอย่างก่อนหนึ่งอันมันจะเป็นอย่างนี้จะดูดออกมันจะเห็น ดูดออกไปเลยเนาะให้เป็นอย่างนี้เลยแล้วเดี๋ยวมาดึงออกโอเคไปลื้อก่อน อ่าลื้อออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ลื้อออกมาแล้ว อ่าเดี๋ยวลอง ลองจ่ายไฟเข้าดูใหม่เนาะเรามาลองเทสดูว่ามีไฟ ห้าโวลต์ห้าโวลต์เลี้ยงอ่าชุดโมดูลรับสัญญาณหรือเปล่าในชุดนี้อันนี้คือโมดูลรับสัญญาณนะครับ อ่าโอเคจะลองจ่ายไฟเข้าแผงดู โอเคเดี๋ยวมาลองวัดไฟดูนะครับ ตั้งไว้ประมาณไม่เกินยี่สิบโวลต์เนาะอันนี้ เห็นมิเตอร์ไม่เอ่ยอ่านี่โอเค ลองวัดไฟดู อ่าวัดไฟเข้าดูก่อนว่าผมตั้งไว้ ห้าจุดหก โวลต์ โอเค ห้าจุดหก มีไฟเนาะ อ่าก็ ตอนนี้ก็ มาวัด ไฟที่เลี้ยงอ่าชุดโมดูลนะครับว่ามีห้าโวลต์หรือเปล่าเนาะ อันนี้คือชุดโมดูลนะครับเลี้ยงก็ต้องมีไฟประมาณห้าโวลต์ อ่ามันจะเป็นเป็นอย่างนี้ ชุดโมดูลมันจะมีหมดสี่ขาเห็นไหมสี่ขาตรงนี้เห็นไหมฮะ สี่ขานับเป็นขาหนึ่งสองสามสี่นะครับ อันนี้จะเป็นกาวขานี้เป็นกาวแล้วก็เป็นอ่าสาย Data นะครับเส้น Data สองเส้นนะครับ อ่าแล้วก็เป็น ไฟ วี ซี ซี นะครับห้าโวลต์เส้นหนึ่งอ่ะลองวัดไฟดู เก้าปึ๊บ อ่ามีนะครับมีประมาณห้าโวลต์เนาะใช้ได้มีไฟแสดงว่า อ่าชุดโมดูลรับสัญญาณชุดเนี้ย น่าจะเสียเดี๋ยวลองดูว่ามันเป็นความถี่ไหนก่อน โอเคมาเดี๋ยวถอด ชุดนี้ออก
เจอ อืม อ่าได้ไงได้ไง Blue Ice Blue Ice อยู่ข้างหน้านั้นฮะคือสีมันจะออกฟ้ามากกว่าปกติ นะฮะแต่อย่างที่บอกถ้าไม่เจอ Blue Ice ก็ขุดไอไปก็ได้แล้วก็ craft หนึ่งจากได้นะฮะ เยอะเหมือนกันอันนี้เราเจอ Blue Ice Blue Ice สามารถเราได้เลยนะเราจะขุดไปเยอะๆเลยได้ไหมก็เยอะแหละ ขุดไปเยอะแหละเพราะอะไรฮะมันไกลนี่ฮะดูสิเราบินมาไกลขนาดไหนฮะเราบินมานี่เออ
ออกไหม
สองพันนะฮะ
ไม่เอาโอเค
แล้วเราก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยฮะคือตอนนี้ฮะเราได้ Blue Ice มาเป็นที่กว่า นะฮะมาครับโปรแกรมเก้าช่องแบบนี้เนี่ยฮะ มีโซซอย
อ่ะก็ดูดตะกั่วแล้วมันยังไม่ออกดีต้องงัดตรงหน่อยหน่อย
โซซอยดูสภาพแล้วไม่มีนะฮะถ้าโซซอย
อันนี้ตัดไฟแล้วนะครับ ไม่มีไฟเลี้ยงนะ
ไม่มีก็ต้องไป โซซอยหาได้จากไหนครับก็ไปบนโซแซนว่าเรารู้นั่นแหละเอ้ยสวัสดีลูกอู้ ไม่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 อีก
อ่ะ
ไม่
เดี๋ยวตัดไปตอนออกดีกว่า ออกยาก
มาสิมาสิ
โอเค ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ
เดี๋ยวด้วย ไปกิน
อันนี้ก็จะเป็นชุดโมดูลนะครับ รับสัญญาณ อันนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวไปหาตัวใหม่เปลี่ยน แล้วลองดูว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า แล้วเดี๋ยวใส่เข้าไปเลยเนาะ โอเค ไปหาของก่อน
แต่ว่าโซซอย เออคือเราก็หาสลับอะไรเนี่ยมาวางตรงนี้
อ่ะก็ ใส่ไปแล้วนะครับ นี่ผมใส่ไปแล้ว
อ่ะวางใหม่ฮะวาง
อันนี้เห็นไหมครับ จริงๆมันก็ไม่ใหม่หรอก ผมก็เอา ถอดจากตัวอื่นมาใส่นั่นแหละ มีเยอะมีเยอะอยู่ แต่ว่าต้องดูความถี่นะครับ ว่ามันรีโมทความความถี่ไหนนะครับ เป็นสามหนึ่งห้า สี่สามสาม อะไรเงี้ย ก็ต้องดูความถี่ ดูดูก่อนว่ามันเป็นมันเป็นตัวไหนเนาะ โอเค มา เดี๋ยวก็เดี๋ยวมาลอง test ดูว่ามันรับสัญญาณได้หรือยัง โอเค อันนี้มันเป็นห้าหกเจ็ด โอเค มาเดี๋ยวลอง test จ่ายไฟ มีไฟมาแล้ว เดี๋ยวทำความสะอาดซะหน่อย โอเค อ่า ไฟเข้าแล้ว อ่า ติดไหม อันนี้ยังไม่เซตใหม่ ไม่ต้อง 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 learning ใหม่นะ เพราะของเดิมมันเป็นห้าหกเจ็ด ถ้ารับสัญญาณได้ก็ต้อง อ่า ถ้ามันรับสัญญาณได้ก็เป็นเลขเดิมเนาะ ห้าหกเจ็ด แปด นะครับ ห้าหกเจ็ดแปด สี่เลขนะครับ ก็คือมันเป็นของกล่องเนี้ย อันนี้ อันนี้เดี๋ยวต้องใส่น็อตใส่เสาอากาศให้เขาด้วยเนี่ย เดิมน่าจะรื้อมาแล้ว ไม่รู้ทุกกล่องเป็นยังไงหรือยัง โอเค อ่ะ ลองดู หนึ่ง สอง เอ้ย ไม่ใช่ ติดแล้วมาห้า หก หก เจ็ด แปด โอเค ก็ เสร็จแล้ว เดี๋ยวประกอบให้เหมือนเดิม คือรุ่นนี้มันยังเป็นระบบทรานซิสเตอร์อยู่นะครับ มี มีทรานซิสเตอร์ อันนี้เป็น regulate เนาะ อันนี้ อันนี้เป็น อันนี้เป็น regulate ห้าโวลต์นะครับ ตัวนี้เป็นห้าโวลต์ ห้าโวลต์ แล้วก็มี <coughs> เป็นชุดทรานซิสเตอร์นะครับ อ่า จะเป็นเบอร์แปดศูนย์ห้าศูนย์ แล้วก็แปดห้าห้าศูนย์นะครับ สองตัวเนาะ จะเป็นคู่ เป็นคู่ อย่างนี้ อันหนึ่ง คู่หนึ่งนะครับ หนึ่งตัว เป็น channel ที่หนึ่ง channel ที่สองนะครับ channel สาม และ channel สี่ อย่างนี้นะครับ จะเรียงแบบนี้ โอเค เดี๋ยวผมเอารุ่นใหม่ให้ดูที่มันจะไม่ใช่เป็นทรานซิสเตอร์แบบนี้ละ ซึ่ง อย่างเงี้ยมีปัญหาตรงที่ว่า กำลังไฟมันไม่แรงเนาะกำลังไฟมันไม่แรง แล้วก็เดินสายได้ไม่ไกลมากนะของเดิมๆนะครับ แล้วก็ใช้ ใช้ถ่านขนาด ถ่านธรรมดาเนี่ยสอง สอง เอ เนี่ยครับ ที่เป็นถ่านจีนอย่างเงี้ย บางทีอ่ะ <coughs> มันอยู่มันใช้ได้ไม่นานเนาะ โอเค แต่ที่ผมเอามาขายที่ผมเอาจำหน่ายเนี่ย ผมจะแปลงหมดแล้วนะครับ ผมจะแปลงก่อน ก่อนจะจำหน่ายนะครับ คือเหมือน modify มันก่อนแล้วแหละว่า ต้อง ต้องให้มันมันแรงก่อนเนาะ เราเราเราจำหน่ายแล้วก็ผมรับประกันเองผมซ่อมให้ได้ โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวผมเอาเครื่องของผมที่ผมมีให้ดูว่าวงจรมันแตกต่างกันหรือเปล่าโอเค เดี๋ยวไปดูกัน อ่ะอันนี้ที่ผมเอามานะครับเดี๋ยวลองดูรุ่นใหม่ ขายดู สังเกตว่ารุ่นรุ่นพวกนี้ครับ รุ่นรุ่นแรกๆเนี่ย อ่าปุ่ม learning มันจะมีทั้งหมดสมมติสี่ channel ก็สี่ปุ่มเลยเห็นไหมครับ ปุ่ม learning ก็จะมีสี่ปุ่มเลยเนาะ โอเค อันนี้ถ้ารุ่นใหม่ๆมันจะมีข้างหลังจะไม่มีละอ่ะมีจะมีอ่ะของเดิมในปุ่ม learning มันจะมีสี่รูข้างในฮะเอาไว้ ไอ้นั่นแต่ว่าของผมมันจะเป็นอย่างนี้ละ ข้างหลังไม่มีนะครับ รุ่นใหม่ๆ อ่าแล้วก็จะเป็นเป็นปุ่ม learning อยู่ด้านหน้า อ่านี่เห็นไหมครับ ประมาณนี้ป่ะเดี๋ยวเราไปประกอบขึ้นนะเราเดี๋ยวลองดูโอเคครับ โอเค มาลองอันนี้ประกอบ ประกอบเนาะยังไม่ได้ต่อเสาอากาศเดี๋ยวลองก่อน <coughs> เพราะลูกค้าบางคนบอกว่าพี่เสาอากาศหักมันใช้ได้ไหมมันใช้ได้นะครับระยะก็จะใกล้ลงนะครับแต่ว่าใกล้ลงในที่นี้ก็อยู่ที่ประมาณเกือบสิบเมตรนะครับ เกือบสิบเมตรนะ ไม่ใช่ว่าเดินมาที่ใกล้ๆยังไม่ติดอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับถ่านรีโมทหมดนะครับ เราจะมาเถียงกับผมทีหลังพี่ถ่านเปลี่ยนแล้ว อ่าโอเคโอ้นี้หลุดอีก เดี๋ยวไปจี้สายเข้านี่ก่อน ถ่านเราซื้อใหม่ๆอะครับบางทีมันก็มีมีมีปัญหาได้เหมือนกัน ไอ้ถ่านที่ว่า ถ่านไม่ไม่ว่าจะตามเซเว่นตามร้านค้าอะไรเงี้ยไอ้ตามเซเว่นอะผมไม่เถียง ผมว่ามันไม่น่ามีปัญหาเพราะเขาใช้ถ่านบางทีมันมีเกรดมาอยู่แล้วมียี่ห้อมาแต่บางบางทีอะอย่างที่ผมซื้อเนี่ย ซื้อถ่านอย่างนี้มาเนี่ยผมเอาไว้ลองผมซื้อเป็นกล่องเลยผมซื้อไว้ลองกล่องมันถูกมันกล่องสองร้อยกว่าบาทหรือร้อยกว่าบาทผมจำไม่ได้ ผมเอาไว้ลองเครื่องพวกนี้แหละ แต่ว่า <coughs> บางคนอ่ะลูกค้าบางคนก็ซื้อถ่านถ่านตามร้านค้าร้านค้าที่เขามาแพ็คขายเขาบางร้านนะผมไม่ได้ว่าร้านค้านะบางร้านเขาจะซื้อถ่านเป็นแบบนี้แหละเอามาแกะแพ็คขายแพ็คละยี่สิบบาท ซึ่งบางทีอ่ะมันไม่ชัวร์เนาะบอกไว้ก่อนเลยมันไม่ชัวร์ถ้าให้ดีก็ซื้อถ่านพวกอาคาไลหรือว่ายี่ห้อดีๆใช้ไปเลยตามเซเว่นนะครับแพ็คละประมาณห้าหกสิบบาทอ่ะ แล้วอย่างนั้นใช้คุ้มคุ้มกว่าไม่งั้นก็ตัดใจตัดใจซื้อถ่านชาร์จไปเลย ก็ได้ ชัวร์กว่า แล้วก็ไม่ต้องมานั่งเถียงกันทีหลังว่าพี่ผมเปลี่ยนถ่านแล้วทำไมไม่ติด ก็นั่นแหละครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูก่อนสวิตช์ยังไม่ได้ใส่เนาะติดสวิตช์ โอเค อ่ะสวิตช์ เรียบร้อยลองใส่ถ่านถ่านเดิมถ่านเดิมนี่ผมลองมากินนี่เลยเดิมๆเลย ดูติดไหม อืมอ่า สวิตช์เปิดอยู่แล้วเนาะยังไม่ได้ยังไม่ได้แย่เข้าเข้าร่องเดิมมัน ห้าหกเจ็ดแปดมาลองกันเหมือนเดิม หก เจ็ด แปดอ่ะโอเคเดี๋ยวลองเอาหลอดไฟ test มาดู หลอดไฟ test ที่มีอยู่เนี่ยที่ผมใช้อยู่มันเป็นหลอดสำหรับสิบสองโวลต์แต่ว่ามันก็มันก็ติดให้เรามองเห็นได้นั่นแหละมันเป็นหลอดมันเป็นหลอดไส้เนี่ย เป็นหลอด แอล อี ดี ไว้ test ก็ได้โอเคอ่ะเดี๋ยวมาลองดู ไม่พูดเยอะ แต่ก็พูดเยอะแหละ <laughs> โอเคอ่ะลองลองลองใส่ถ่านดูก่อนยังไม่ได้ประกอบนะนี่แค่ใส่หลอดไฟ test ดู อ่า โอเค ลองดูนะครับเลขห้าหนึ่งสองสาม อ่าโอเคใช้ได้ทุกอันแน่นอนเดี๋ยวเปลี่ยนทุกอันเลย ตรงไหนเบาเสียงให้ป้าหน่อยลูก โอเคลองทุกอันเนาะอ่าอันนี้ผม ไม่อยากถอดเอามาเยอะหลอดถอดมาก็หมดก็หายหมด อ่ะโอเคเอาสักช่องก็รู้แล้วมันติดหมดแล้วแหละแน่นอนถ้ารับสัญญาณแล้วก็จบแล้วเลขหก โอเค เดี๋ยวเลขหกนะ โอเคครับผม ประมาณนี้ครับผมถ้าหากใครชอบคลิปอย่างนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมแล้วก็ สำหรับ คนที่สนใจนะครับเครื่องจุดก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เนาะ โอเคครับผมก็วันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ